สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับการรีวิวรถกระบะกันบ้างนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบ Toyota Vigo นะคะ คันนี้เป็น สี่ ประตู Prerunner สองจุดห้า ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ล่าสุดวันนี้เลยนะคะ เราจะมาอัปเดตรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะแจ้งในคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้รถเพิ่งเข้าใหม่เรามาพบกับการรีวิวกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ดีเซล มีไฟตัดหมอกมาพร้อมนะคะ มาพร้อมแม็กนะคะ มาพร้อมแม็กเลยนะคะ เดิมๆติดรถมาเลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้เจ้าของเดิมนะคะอ่าใช้งานนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ ถือว่าเป็นรถที่สวย อยากจะแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นสีเทานะคะคันนี้เบาะสภาพเบาะนะคะ บอกได้เลยว่าเบาะนะคะไม่มีช้ำไม่มีรอยคราบเลยนะคะ แถมมีพรมมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์นะคะ แม็กไลเนอร์นะคะไม่ช้ำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระบะวีโก้ สองจุด ห้า วี สองจุด ห้า จี นะคะคันนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ เวลาถอยหลังนะคะ ลูกค้าก็สะดวกนะคะ สะดวกนะคะในการมองนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่นะคะ ถอยหลังไม่ ค่อยถนัดนะคะ เรามีกล้องหลังจับเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ manual นะคะสี่ประตู Prerunner ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่ นะคะ สองจุด ห้า จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้ สภาพรถบอกได้เลยว่าคันนี้สภาพรถสวยๆนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้กระบะสี่ประตูนะคะคันนี้ยังโสดเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้นะคะปุ้ยจะอัปเดตรถนะคะ เข้ามาใหม่ล่าสุดกันให้ลูกค้าได้ชื่นชมกันนะคะ รถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะคะ อัปเดตกันให้อย่างต่อเนื่องนะคะ ฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เพื่อรับนะคะข้อมูลรถเข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รถสวยๆ อัปเดตกันอย่างตลอดเวลานะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ